ครับ สวัสดีครับ FC ของเฌย์ เหมราชครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เฌย์ เหมราช กิ๋นแอ่วม่วนครับผม วันนี้เฮาปาปี้น้องมากั๋นตี้ไหนครับ ครับ ปาปี้น้องมาตี้ที่ทำการไปรษณีย์สันทราย บ่ได้มาส่งจดหมายครับ และบ่ได้ฝากของครับผม แต่ตี้เฮามาวันนี้คือเฮามากิ๋นลาบครับผม มาซื้อลาบครับ ร้านลาบอ้ายอ้วนหน้าไปรษณีย์ครับผม เดี๋ยวเฮาไปเจอกับเจ้าของร้านเลยครับผม ครับ อ้ายอ้วนสวัสดีครับผม ครับ อ้ายอ้วนนะครับเนาะ ร้านลาบหน้าไปรษณีย์ครับปี้น้องเน่อ ใผมาผ่านมาอุดหนุนได้ครับผม มีลาบอย่างฮ้องครับผม อ้ายอ้วน ลาบหมูอย่างเดียวนะครับเนาะ อ้ายอ้วนขายนี่หลายปี๋แล้วครับเนาะ กี่ปี๋ก็ครับ
20 ปี๋แล้วครับ
เกือบ 20 ปี๋แล้วเนาะครับเนาะ ครับผม วันนี้เฌย์ เหมราชจะมาอุดหนุนนะครับ อ้ายอ้วนนะครับเนาะ ปี้อ้ายไตหัวของเฮาครับผม วันนี้เอาลาบหมูครับอ้ายอ้วนครับ ขอเผ็ดๆ ครับผม
ครับผม
ครับผม เอาเหมือนเดิมครับผม เดี๋ยวดูวิธีก๋านยำของอ้ายอ้วนนะครับเนาะ บรรเลงแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้ป้อก๊ากำลังจะยำลาบ เอาอย่างเผ็ด เอาอย่างเหนียวครับผม สั่งอย่างใดได้หมดนะครับผม ลำกว่านี้บ่มีแถมแล้วครับผม สุดยอดนะครับ ครับ ไปแวะไปแวะมาหน้าไปรษณีย์บ้านต้อนะอ้ายอ้วนเนาะ
ครับ
ไปรษณีย์ ที่ทำการไปรษณีย์บ้านต้อ สันทราย หมู่ 5 ครับผม ตำบลสันทรายหลวงครับ อำเภอสันทราย จังหวัดเจียงใหม่ครับผม หากว่าท่านมาจากในเวียงเนาะ ตลาดสามแยกท่านเลี้ยวซ้ายครับผม เจอสี่แยกสันคะยอม ท่านก็เลยมาแหมครับผม เลยมาแหม จะเจอเทศบาลสันทรายหลวงครับ เลยมาแหมสักจ้ำล่ำสักหน้อยเดียวครับผม ก็จะเจอไปรษณีย์สันทราย เริ่มขายกี่โมงถึงกี่โมงครับผมไอ้
เริ่ม 4 โมงครับ
4 โมงจนถึงประมาณ 6 โมงน้อยเนาะ
ครับ แล้วแต่ครับ
ครับ แล้วแต่ครับผม ถ้าหมดเบยก็เก็บเบยพี่น้องเน่อ เปิ้นทำจ๋ำนวนจ๋ำกัดครับ มาก่อนได้ก่อน มาจ๊าได้ล้าได้ลูน มาลูนบ่ได้สักอย่างครับพี่น้องครับผม ครับ ใส่แล้วครับพี่น้อง ขวดใน อันนี้ลาบบ้านๆ ครับผม ลาบข้างทางแต่อร่อยมากพี่น้อง ยกนิ้วให้เลยว่าสุดยอด ผมก็เป็นลูกค้าประจำมาหลายปีเหมือนกัน ครับผม กำลังบรรจุถุงแล้วครับพี่น้อง ครับ ถ่ายป้อก๊ารูปหล่อครับ ชายร่างท้วมผู้รูปหล่อแห่งไปรษณีย์สันทรายครับพี่น้อง ใผแวะไปแวะมาเมื่อแลงเน่อ เว้นวันศีลนะอ้ายเนาะ ตี้บ่ขายนะครับเนาะ
ติ๊ดกับวันศีล
วันติ๊ดกับวันศีลนะพี่น้องเน่อ ครับ เดี๋ยวหื้อไปผ่อผักกับครับว่ามีหยังพ่องนะครับเนาะ อันนี้ผักกับครับผม มีหลายอย่างนะอ้ายเนาะ ผักไผ่ หอมด่วนครับผม มียอดบักกอก โอ้ ยอดบักกอกนี่เฌย์ เหมราชมักขนาดนะพี่น้องเนาะ ผักกาดขาวก็มีนะครับ ครับ ขอเจิญขอจวนพี่น้องนะครับเน่อ มาอุดหนุนอ้ายบ่าวเฮาได้นะครับ อันนี้ก็เป๋นศิษย์พี่นะครับผม ร่วมสำนักนี่เหรอ สมัยก่อนนี่เป๋นศิษย์อาจ๋ารย์เดียวกั๋นครับผม ครับพี่น้อง หลังจากได้กิ๋นลาบอ้ายอ้วนมานะครับเนาะ จากหน้าที่ทำการไปรษณีย์สันทรายนะครับ นะครับพี่น้อง ขายบ่แปงครับผม 30 บาทครับ ลาบหมู เอาเผ็ดเอาจ๋างอย่างใดบอกป้อก๊าได้ครับผม ครับ ลองจิ้มผ่อเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ได้ข้าวนึ่งมาแหม 10 บาทครับ จากปากซอยนะครับเนาะ อันนี้ผักกับนะพี่น้องเด้อ มีผักไผ่ครับผม มีผักคาวตอง ผักกาดขาวครับ โอ้ ตี้ขาดบ่ได้พี่น้องเอ๋ย นี่ครับ พระเอกของเรื่องเลยครับผม ยอดบักกอกครับ ครับ มาจิ้ม ครับ ข้าวนึ่งครับผม จิ้มเลยครับผม ร้านลาบอ้ายอ้วน หน้าไปรษณีย์สันทรายครับ ใหญ่ๆ ครับ ใหญ่ๆ ครับ โอ่งโม่งตี๋นจ๊าง อ้างม้างควายนอน พจน์นครเมืองแป้ ห้ามหิ่งห้อยแพร่เป๋นป๋าครับผม ยอดบักกอก ความส้มตี้เข้ากั๋นครับ กับลาบ หอมด่วนครับผม อร่อย